นี่คือค่ายบางกุ้งหนึ่งในศึกแห่งความภาคภูมิใจของกองทัพสยามและชาวจีน ตั้งอยู่ณอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นที่ตั้งของศาลและพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยมีประวัติความเป็นมาดังต่อไปนี้ ในสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระบัญชาให้ตั้งค่ายทหารเรือขึ้นณที่นี่ โดยเป็นค่ายของกลุ่มทหารอาสาชาวจีน เพื่อป้องกันการบุกรุกและสกัดการเดินทัพของพม่าข้าศึกในลำน้ำแม่กลอง ณตำบลบางกุ้งมณฑลสมุทรสงคราม ทหารส่วนใหญ่เป็นชาวจีน โดยมีไต้กงเจียม รับตำแหน่งออกหลวงเสนาสมุทร เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการให้สร้างค่ายทหารเรือแห่งนี้ขึ้นมา จนครั้งหนึ่งทหารพม่าได้เดินทัพมาจากเมืองกาญจนบุรี แล้วเข้าโจมตีค่ายบางกุ้งอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนครั้งสุดท้ายได้ล้อมค่ายนี้เอาไว้เป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน ออกยาสมุทรจึงได้มีใบบอกไปยังกรุงธนบุรีถึงการร้องขอกำลังเสริม ดังนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงได้คุมทัพเรือ ยี่สิบ ลำเสด็จมายังค่ายนี้ด้วยพระองค์เอง ทหารจีนที่เห็นจึงได้กำลังใจและเกิดความฮึกเหิม ครั้นถึงรุ่งเช้าพระองค์ได้นำทหารเข้าโจมตีกองทัพพม่าที่ล้อมค่ายบางกุ้งเอาไว้ บุกตะลุยจนพม่าล้มตายและพ่ายแพ้อย่างราบคาบ หลังจากเสร็จศึก พระองค์ได้พาทหารเข้ามาพักผ่อนยังค่ายบางกุ้งแห่งนี้ แล้วกล่าวพระบรมราโชวาทเอาไว้ว่า เนื้อต่อเนื้อไม่เอื้อเป็นเนื้อกลางป่า เนื้อใช่เนื้อได้เอื้อเฟื้อเป็นเนื้ออาตมา โดยมีความหมายว่าคนที่เป็นญาติกันมิได้เกื้อกูลกันก็มิใช่ญาติ แต่คนที่มิใช่ญาติแต่ได้เกื้อกูลกันก็เป็นเสมือนญาติสนิท นั่นก็คือคนจีนที่ช่วยชาวไทยรบในครั้งนี้เป็นเสมือนญาติสนิทกัน นอกจากเป็นนักรบแล้ว พระองค์ยังเป็นนักปราชญ์